นรสิงห์เทพครับพี่น้องครับเกือบยี่สิบหมวก ห้าสิบนะครับนรสิงห์เทพครับ
สองหนึ่งมา
ไปลูกดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไปดันไป ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับ
กับการเดินทางที่ว่าเนียนมาก
นรสิงห์เทพนะครับ ล่างไปล่างไปลูกล่างไปล่างไป
เบิ่งไปนะเจ๊ ที่การเดินทางนะครับ ฮะ กรุงเทพครับ แน่นอน พยานดีนะครับจังหวะนี้
โอ้ยเจ้าโอ้ย ล่างไปลูกล่างไปลูกล่างไปล่างไปลูกล่างไป
สามสิบห้า
โย
สายลุงเป็นเจน ลางดีเหลือเกิน
ติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ นรสิงห์เทพนะครับ
เป็นบางคนบินสูง
สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับ
น้ำด่างเดียวบางเดียวอะไร
กับรอระบบหางนะครับพี่น้องครับ
เบา
โอ้เบาวนเบาๆนะครับ
สร้างรถหางมาเสียบหางมาเสียบดูตรงแขนบ้านเลย
ต้องแปดบาทเลยนะครับ